จันทิมา Travel Channel ค่ะเรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นกั้ง เป็นกั้งไซส์ใหญ่ค่ะ นะคะ ก็จะมีราคาติดไว้นะคะ ราคาเป็นภาษาจีนค่ะ พี่คะราคาห้าร้อยนี่คือห้าร้อยอะไรอะคะ
อ๋อห้าร้อยตั้งก็ตัวละห้าร้อย
อ๋อ อันนี้กั้ง
โลละสองพันสี่ตัวโลตัวละห้าร้อยครับ
กั้งตัวละห้าร้อยใช่ไหมคะ อ๋อ ตัวละห้า
โลละสองพันสี่ตัวโลครับ
อ๋อ โลละสองพันนะคะ สี่ตัวโลค่ะ แต่อันนี้เป็นไซส์ใหญ่คือตัวละเจ็ดร้อยเหรอคะ
ครับนี่สามตัวโล
อันนี้หยิบได้ไหมคะ
ฮะ
หยิบได้ไหมคะ
เดี๋ยวที่เอ่อ มีใกล้อยู่ใกล้เดี๋ยวก็ให้จบให้
อ๋อ
แหลงขึ้นนะ
<laughs> เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโดนนะคะ มันมีไอ้นี่คมๆอยู่
ว่าแหลงขึ้นแหลงขึ้นก็ แน่นอนแล้วตัวนึง
ทิมใช่ไหมทิมแล้วก็เจ็บใช่ไหมคะ
ใช่
พี่เขาบอกทิมแล้วก็เจ็บอะค่ะ อย่าจับนะคะ ตัวละห้าร้อยนะคะ อันนี้ อันนี้คือสี่ตัวโล อันนี้ตัวละเจ็ดร้อย
สามตัวโล
สามตัวโลนะคะ
ครับ
อืม โอเค โอเค แล้วก็มีกุ้ง กุ้งกุลาดำด้วย อันนี้แล้วกุ้ง กุ้งนี้โลเท่าไหร่อะคะ
โลไปร้อยครับ
อันนี้กุ้งนี้โลแปดกี่ตัวโลคะ
โล ประมาณสามสิบตัวโล
สามสิบตัวโล โลละแปดร้อยเนาะ
ครับผม สามสิบตัวโลก็โลไปร้อย
ก็มีปลาเก๋าด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ <laughs> นะคะ โอ้ย อันนั้นตัวใหญ่ อันนั้นสามตัวโลนะ สามตัวโล เป็นหอย โอ้โห อันนี้หอยหวานค่ะ อันนี้เป็นปลาเก๋านะคะ คือตัวละห้า ตัวละห้าร้อยค่ะ ซื้อไปแล้วจะให้ร้านตรงไหนทำ ที่นี่เขารับทำค่ะ คือร้าน ร้านอาหารทุกร้านเขารับทำนะคะ โอ้ย แล้วเราก็ไป เดี๋ยวเราไปดู มีด้วยนะคะ มีแบบที่ตายแล้วก็มีค่ะ โอ้ นี่เลย อันนี้เป็นหอย อืม อันนี้เป็นหอยนางรมนะคะ พี่ อันนี้เขาเรียกหอยอะไรอะคะ ถุงเท่าไหร่คะ ถุงสามร้อย มันมีที่ไม่ อุ้ย รั่ว มันรั่วนะคะ มันมีที่ยังไม่ได้แกะมีไหมคะ หรือว่าอันนี้มันแกะแล้วยัง หรือว่าเป็นอย่างนี้ อ๋อ เขาเป็นเป็นเหรอคะ เอาไปลวกไปอะไรอย่างนี้แหละคะ อืม โอ้โหอันนี้เป็นโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
我给你六百是可以。
หมึกวายค่ะ
ได้ได้
อันนี้เป็นสาหร่ายสาหร่ายนี่ถุงเท่าไหร่คะ ถุงละร้อยแล้วถ้าเราซื้อไปนานแล้วมันจะไอ้นี่ไหมอ่ะ มันอยู่ได้นานไหมอะคะ อยู่ได้สองวันไม่ต้องแช่ เอาไปอย่างนี้เลย อืม มีเครื่องเคียงให้เรียบร้อยนะคะ
你要两种我不便宜给你，你要一起我便宜给你。
อ๋ออันนั้นก็ยังเป็นอยู่เหรอคะป้าหนูขอดูหน่อยได้ไหม อันนี้เขาเรียกหอยอะไรอะคะ อ๋อหอยนมสาวอันนี้ยังเป็นอยู่ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย ตัวห้าสิบบาท โอ้ยน่าสงสารจัง
ต้มเลยต้มกับครบมันมันเอาเองไงต้ม
อ๋อพอเคาะๆแล้วเนื้อมันออกมาเอง อืม อ๋อเป็นแบบนี้เหรอคะ
ปลาดำอย่าเช่าไข่โอนห้าโล
ไอ้มึงไงเรา
แล้วเราจะเคาะนานนานเท่าไหร่อะคะมันถึงจะ
ไม่นาน เอาแค่แค่นั้น
เออวันทา
อืม
可以三百，你要百个。
โอเค
เอาข้าเองข้าเองครับไม่รู้มะ
แล้ว
ไปหมดแล้ว
แล้วเรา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 เอาไปต้มเหรอคะเนื้อมันเอาไปต้มให้สุกแล้วก็ทานอย่างนั้นเหรอคะ
หมดแล้วแหละ
อ๋อทางนี้เขาตกลงราคากันไม่ได้ค่ะเดินไปเดินมา
สามารถ一起赔一，一样我赔一给你，什么你一起赔一。
โอ้ พูดเก่ง
他问三百不便宜不涨价，他是老板，我是不老不是老板。
อ๋อเขาเอาไปแล้วก็เรียกราคาเพิ่ม
哇，把他们来，
少人嘛，
拿了，
我知道。
他问不可以涨价，要不要没关系，一袋三百度。
เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวซื้อก่อนนะคะ
哎，我นี่ นี่
对不起，你问我你要什么白色，你不要，你要两种，我不给你。是给他钱，不是给我。隔离费隔那边是可以。对，钱是给他，不是给我。
ตลาดชาวบ้านนะ นี่คือหอยหอย
วันนี้ขายไม่เป็น
มาเป็นพวงนะอันนี้เป็นแพของชาวบ้านเองนะฮะ
อืม เนี่ยมาดูหอยหอยนมสาวนั่น
หอยนมสาวเหรอ
ตัวละห้าสิบบาทยังไม่ตายเลยเขาบอกว่าเคาะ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 แล้วตัวมันจะออกมาเอง
อันนี้คือนมสาวตัวนี้
แล้ว อ่าอันนี้หอยนมสาว
นมสาวอันนี้หอย
อันนี้เขาเรียกหอย
นายักษ์นายักษ์อันไหน อ๋อนายักษ์อยู่นู่น
โอ
หอยนายักษ์อยู่นู่น
้
อันนี้เป็นหมึกกระดอง
หมึกกระดองอันนี้หมึกวาย
นี่อันนี้หอยอะไรเอ่ยในถุงนี่
เป่าฮื้อ
เป่าฮื้อ
หอยเป๋าฮื้
จ้า
อ๋อที่ว่าเขากินหอยเป่าฮื้อเป่าฮื้ออันนี้เห
อ
อืมเนี่ยเออ
รอ ราคาแพงไหม
เป่ายีสามร้อย
ถุงละสามร้อยโอ้
เอาไปต้มกินก็ได้นะ
หอยถุงละสามร้อยนะ
อ่า
เป่ายีสาม 百。
ก็ถือว่าไม่แพง โอ้ร้านนี้ขายหอยโดยตรงนะ
ไอสาสาหร่ายก็มี สาหร่ายหัวร้อย
อันนี้หอยอะไรเอ่ย หอยเหลือเหรอ ฮะ หอยหอยน้ำ น้ำพริก
หอยน้ำพริก
หอยน้ำพริกโอ้ผมก็เพิ่งเห็นนะ หอยนางรมรู้อ่ามีหอยนมสาวมีหอยนายักษ์
เนี่ยวะนี่ดู
อ๋อนี่เขาประดับเฉย
หอยล่า
一样两样，一样两样，三个龙虾，三样不不够，不行。你不买鱼我，你不买鱼，你买花螺我是可以。这个怎么算？
要几样？你就说要几样。
啊，
เพลงก่อน
四样，
剩下几样？
一二三样，这个怎么卖？一公斤一千五百铢，
โอ้ยมีหอยนางรมนะคะ
รับได้นะครับทำกันได้ครับ
一斤是七百五十。
อันนี้เป็นขายเป็นตัวเหรอคะ
ครับ
ตัวเท่าไหร่คะ
ถ้าคนไทยตัวละร้อย
ตัวละร้อยแล้ว
ถ้าคนจีน
แกะให้หรือไม่แกะให้
แค่ร้านครับ
อ๋อไปไปเราซื้อแล้วไปให้ที่ร้านเขาทำได้เลย
ใช่ครับ เครื่องเคียงเครื่องปรุงอะไรก็ยังครบ
我不便宜啊！你买，你买一，你
อ๋อเขาก็จัดให้เราเลย
ใช่ครับ
买一斤，我算一一公斤一千
อืม อ๋อเป็นเป็นเป็นร้านเดียวกับร้านนี้เหรอคะ
五百，买水果好的。
คนละร้านกันครับ
แต่ว่าเราเราซื้อ
แต่ว่า ซื้อจากนี้ไปในร้านเขารับทำ
你不买我不
เขาทำให้หมด
ครับ
给你三个加七百。
ไม่ว่าเราซื้อตรงไหนไปเขาก็ทำให้อ๋อไม่คิดราคาเพิ่ม
ครับ เขาคิดค่ากิโลอย่างเดียว
คิดอะไรนะคะ
ค่ากิโล
ค่ากิโล
乌贼贝、川螺、
อ๋อค่า
ซื้อโลหนึ่งเขาคิดร้อยหนึ่ง
乌贼贝朝鲜中不放啦。
อ๋อโลหนึ่งร้อยหนึ่ง
ถ้าทำสองอย่างก็ร้อยห้าสิบ
อ๋อค่ะค่ะโอเค
我算，我算你
ถ้าเป็นหอยเนี่ยเขาไม่คิดก็คิดเป็นตัว
一斤是七百五十，我算你一斤
อ๋อแล้วเขาคิดตัว
ตัว
是五百铢，大概一公斤
เท่าไหร่คะ
ไม่รู้เหมือนกันเจ๊หอยนางรมนี่คิดตัวเท่าไหร่
一千。
สิบห้าบาทถึงนะ
อ๋อเวลาเราซื้อไปแล้วเอาไปให้เขาเขาคิดแล้วก็ให้เครื่องเคียงเราด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมโอเค มาเนี่ยเราซื้อไปให้เขาทำเขาคิดตัวละสิบห้าบาท
ถ้าตัวเล็ก
อันนี้หอยอะไร
ถ้าตัวเล็ก
หอย
หอยนางรม
หอยนางรมตัว
นางรม
ตัวเท่าไหร่
ใหญ่
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ถ้าคนไทยตัวละร้อย
คนไทยตัวละร้อยนะ
ถ้าฝรั่งก็โลตัวสองร้อยถ้าคนถ้าคนจีนก็ตัวห้าร้อย
โอ้โหคนจีนแพง
นี่เหรอถ้าขายคนจีนตัวห้าร้อยเลย
เออ
ครับตัวห้าร้อยสี่ร้อย
คนไทยตัวละร้อย
โอ
เนี่ย
้
ฝรั่งสองร้อยโอ้โหมันมากอย่างนี้
เอาหาเลย คุณเจ้านะ
ใหญ่นะ
耶。
นางรม
哦，
一百五
一百五
ปูมีขายเป็น
ช่องเรา
，OK，
พวงเลยนะ
这一百五
นี่มาเป็นพวง
都在一起了，都放在一起了。哦，
อืม
อันนี้หอยน้ำตาล
一百二，
ร้อยห้า
หอยแครง
五个一百二，我们是。
ลมหอย
อันนี้ก็มีทุกอย่างนะคะจะมี
刚刚说了五个一百二。
ร้อยยี่สิบ
一百五
你说两个一百二，我说五个一百二，
ตัว
你他都听到了都，他听到了的。
โอ้อันนี้สรุปว่า
ตัวโล
สามตัวร้อยเป็นตัวสามสิบห้าบาท
เออ
五个一百二，五个一百一百二。
ไม่ต้องใกล้เอาเพลงครับบ้าง
一百五
他刚说了一百二，答应了的。
ก็ถ้าเราซื้อจากด้านนี้นะคะ เราไปทำด้านนู้นเขาก็จะทำให้แต่เขาก็คิดเป็นกิโลนะคะ อย่างหอยนางรมอะไรพวกนี้เขาก็จะคิดเป็นตัวค่ะ ตัวละสิบห้าบาท ของอะไรทุกอย่างที่เป็นกิโลเขาก็จะคิดกิโลละร้อยถ้าสองอย่างก็อาจจะเป็นร้อยห้าสิบ
นะเป็นจาน
นะคะ
เป็นจานสำหรับสอง
อืม
ถ้าเป็นจานสำหรับสองคนก็มี ถ้าในร้านนะ
อืม แล้วหมายถึงว่าในร้านเขาไม่มีอาหารสดแบบนี้
มีแบบนี้เลย
อ๋อ แต่ของเขาคืออยู่ด้านในเรามองไม่เห็นอย่างนี้เหรอคะ อ๋อค่ะ
คือทุกคนอยากซื้อ อยากดูอยากดูสินค้าอะไร
อยาก อ่า อยากทานของสดสด อืมแล้วแล้วปลาเก๋าขายไงอะคะ
แต่ถ้าว่าเนี่ย ปลาเก๋าตัวละห้าร้อยจ้ะ
ตัวละห้าร้อย
โลละแปดร้อย
แล้วถ้าเราเอาไปทำฝั่งนู้นเขาคิด
อ่าอันนี้ตัวนี้ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทจ้ะ
อ๋อเขาก็จะคิดค่าทำเจ็ดสิบห้าบาท
อ่า
โอเค
ถ้าถ้ากิโลหนึ่งก็คิดร้อยหนึ่ง
อืม
อย่างปูนี่โลหนึ่งไปนึ่งไปผัดพริกไทยดำอย่างละครึ่งก็ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อค่ะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวไปมา ก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะคะ ก็ของอันพวกนี้ที่เขาโชว์ไว้ก็คือ นักท่องเที่ยวก็อยากอยากจะดูนะคะ ว่าเออของเราเป็นยังไงนะคะ ทั้งทั้งที่ด้านฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านค้าก็คืออาหารก็มีทุกอย่างเหมือนที่โชว์ไว้อะค่ะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ อยากจะมาดูอยากจะมาเห็น อยากจะมาสัมผัสว่าเออของที่ที่เราจะทานน่ะอยู่ในลักษณะนี้นะตัวเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จันทิมา Travel Channel ค่ะ